สบายดีพี่นนองมือน,นี้อคุ้มพอก็เลยคือนการเนาะเลยก็ได้บัตรมาแล้วเนาะพี่นนองบัตรอนุญาตทำงานแต่ว่ามันมันได้แบบว่าปีเดียวเนะพี่นนองปีเดียวเงินประมาณพึ่งเด้อสี่สี่พันสองขอไปตรวจชูกาะพเพาะเนาะดี เป็นบอี่น้าะ4,002นี่พาไปตรวจสุขภาพเนาะ4,002ได้บัตรนี่นั่นเวลาเขาเจ็บเป็นอืนอื่นเหนือไปไปตรวจสุขภาพนะพี่น้องได้อยู่สองปีอันนี้นะ4,002ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนะา <Okay. S 1> ะถ้าว่าโอเคในวันนี้มาบัตรเด้อหมื่นสามหาร้อยพี่น้องบัตรอันนี้เด้อ คือซีเมนต์ตัวนี้นะหมื่นสามหารอยนะแต่ว่าบ่ได้ตัวนี้นะมันบ้เอาเขามาอยู่นี้เขาบ้เอาเขาอยู่นี้เขาเอาบัตรชีชมพูหายเหมือนเหมือนบัตรทหารบอกเนื่องอะรนี่แรกๆมันก็ะมาจากชีจมพูหละซีชมพูแล้วก็บ,บ่อยยากบ่อยากถือชีชมพูเนาะกระใหญ่มากเป็นอันนี้เล่มเดียวกันเนี่นะ เชียงเงินหลายเจ็บโอ้เห็ดบัตตั้งต่มีหน้าช่วงประมาณวันที่เจ็ดที่แปดน่ะคุ่น,นอ้องนี่ก็จักว่าจักเดือนเนาะคันสิบอกพี่น้องว่าคุณได้สิเห็ดบัตยู่ช่วงนี้แรงงานต่างดาวชาวล่าเขาเนาะคอยแนะนำว่าใไปเห็ดบัตเอโมยูเด้อ ตัดสินใจโลดตอนนี year, er huh pe, ้ค่ะจิตตัดสินใจอย่าไป h e a ด e r บัตรคือของของอย่าไปต่อเด้อปีเดียวเด้อบุกุ้มค่ะเด้อไปต่อบัตรเอ็มโอยูเลยบม่ต้องเฮดอันนี้เฮ็ดมีอบุกุ้มหรอกในสองปีคันบัตรเอ็มโอยูหน่อยมันน้ำเขานั่ยห้าเมื่อเล่าไปอันน่ะห้าเมื่อเล่ามันก็บเขาพาไปเนาะห้าบไม่ได้ไปเองนะหมาถือว่าโอเคเนาะแต่ว่าอันนี้ เดีปีเดียวนะจะประหูคนอื่นได้จกปีต่อคอนะคอต่อนะอน,นกาสีเบิรช่วงวันที่เขาออกบัตรหนวันที่ชาวจดเดือนสี่เนาะสองพันเ้าเนาะ มาหอดคอยนี้มีมันเดือนอยังหนึ่งเดือนหายนะพี่น้องเนาะเม่นบอกคันโดพี่ก็ขอโทษด,ด้วยพี่น้องด้วยก็ใส่ได้จนถึงที่สาเอดเดือนะ 2, 0, 2, 1, สามสเนาะสองศูนยสองหนึ่งนัสองศนยส่ใส่ได้ในปีเดียวนะก็หักขาเห้าไปตัวจุกภาสี่พันสอ เงินประมาณหมื่นสหาหล่อฮักออกสี่พันสองเรืออะไรไปนาะกะจำเลยเนาะขันเพราะว่าขันในดีนะให้ไปเห็ดเอโมยู่เนาะไปเลิกะจ้าพี่น้องไมนได้มากเลยเลิกะนีใจเดี๋ยวมาบอพี่น้องฟังเสียดอกเนาะไปเลิกะขอบุญกับพุ่ก็ับ่มกับใจที่ขามมาหาชิมมาฟังมันนี้มือนี้กะบุมี่ยังไรหรอกมาบอกเรื่องบัตรแล้วกับโบท่นเราไปต่อสามเดือนเนาะ พี่นี่ก็ล่อแต่ด้านเปิดพี่น้องก็ปิ้วเลยเนาะเจ่นักกะขอขอบุณขอบุณพี่น้องที่เขามาให้กำลังแหงใจกะดีใจเนาะพี่น้องเนาะถึงว่ามันิเป็นั่นได้กะสร้างมันมันผ่านไปแล้วมันเบิดไปแล้วเงินนั้นเขอาขึ้นไปได้แล้วเข้าก็ต้องเริ่มต้นหาม่ช่วงนี้โลกมันมาละบากนกะเอาเงินไปใส่บัตรแ,แล้วก็เบิดแล้วจ้าลาเนาะพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายจะไปดี